สอนวิธีการ ใช้ Canva กัน ว้าว น่าสนใจมากเลยนะคะ ขั้นแรกเราเข้าที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Canva นะคะทุกคน นี่ ถ้าใครสมัครแล้วมันจะเด้งเข้าหน้าของมันเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่สมัคร ก็จะให้เรากรอกก่อนสมัครก่อนนะคะ นี่นะคะ ตรงหน้าแอปก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย ก็จะวันนี้ก็จะถามว่าคุณจะดีไซน์อะไร นะคะ ก็จะมีอีเมล story อะไรไม่รู้อันเอลมีไวท์บอร์ด มี Presentation มี ช่างมันเถอะค่ะ เข้ามาก็เห็นเอง แล้วก็จะมีตรงเมนูมันจะมีตรงหน้าหลักนะคะ นี่พวกนี้ก็จะเป็นพวก อ๋อ เอามาให้ อ่ะ อุ้ย ค้าง เขาจะมีพวกโลโก้ทั้งหลายใดๆนานา วันนี้เราก็จะมาสอนทำโลโก้นะคะ ใน Canva นั่นเอง แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า ฉันจะทำโลโก้ โล สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะคะ โลโก้ร้านนี่ เราจะเอาไหนก็ได้เลยนะคะ นี่เอานี้ดีกว่า เท่น่ารักดี เราจะมา ทำโลโก้ร้าน ก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่เราจะเอารูปแบบนี้ แต่เราจะมาเปลี่ยนใหม่ เราจะหารูปในพินนะคะ พิน พี อะไรเนี่ย โอ้ย นี่นะคะพินอ๋อไม่ใช่อ่ะ พิมพ์ว่าสติกเกอร์ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่นึกสติก รูปการ์ตูนก๋วยเตี๋ยว รูป การ์ตูน กูเขียนไม่ถูกนะคะ ก๋วยเตี๋ยว ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวกันบ้างคะ คือเมย์ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆเลย อันนี้นะคะ จะรูปไหนเราก็สามารถเลือกเลยนะคะ แนะนำแอปพลิเคชันนี้คือพินนะคะ คือแบบว่ามีรูปหลายอย่างที่เราต้องการมากเลย เราจะหารูปไหนเราก็ได้นะคะ เราจะรูปไหนดี เอารูปนี้ดีกว่า นี่ อ๋อ กดเข้าไปในหน้ามัน แล้วก็กดแบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะเซฟปีผมไม่เป็น นี่นะคะ ยังไงก็ได้ลบเหมือนเดิม นี่คือวิธีการเอานำรูปเข้า นี่นะ ต้องอัปโหลดไฟล์ แล้วก็รูปที่เราบันทึกมาละถึงมาเลย มันกำลังโหลดอยู่เห็นไหม นี่ได้แล้ว ไม่สวยไหม เอาเป็ดดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อุ๊ย แต่มันเป็นเนื้อหมูนี่ ช่างมันเถอะ นี่ก็น่ารักมินิมอลไปอีกแบบหนึ่ง เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ ตัดไม่เป็นนะคะ เพราะไม่ได้สมัครพรีเมียม เอ้า อ๋อ ไม่ใช่ ชั้นบนนี่ ขึ้นชั้นบนหนึ่งชั้น ต้องอีกชั้นหนึ่งอ่ะ อ๋อ นี่ เอาแบบตัวใหญ่ๆ นี่ให้อยู่ชั้นบนสุด อ๋อ เลเยอร์ได้ละ ทำไมล็อกเนาะ ไอ้ช่างแม่งลบทิ้ง อีเป็ด ไม่ มันจะไม่เหมือนโลโก้ เดี๋ยวมันตัด เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เออ ก็เหมือนแบบเบอร์ฟิลรูปภาพเนื้อก็เท่ดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมา เขียนไปงี้เนาะ เตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เพราะ คนขายสวยนะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเพราะคนขายสวย เดี๋ยวต้องทำให้มันเป็นมิติก่อน คลิปนี้มันจะนานไปดีทุกคน จะข้ามขั้นตอนเลยนะคะ ไม่จะสอนวิธีทำเฉยๆขอจะไม่เอาสวยมากเพราะมันจะนาน แต่ทุกคนก็เข้าใจในการทำแอปคร่าวๆเบื้องต้นเลยแหละเนาะ ก็จะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถลากรูปเข้าได้เลย สะดวกสบายมาก เห็นไหม เห็นไหม ว้าว สะดวกสบายมาก เป็นรูปก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ย เห็นไหม นี่สามารถได้เป็นวงกลมได้ด้วย นี่เห็นไหม เป็ดดีกว่า รูปเป็ด เป็ด ไส้เป็ด แบบเนี้ยเนาะ ขายไส้เป็ดแบบนี้เนาะ เอาอีเป็ดดอกนี่ออก ทำไมมันจะเป็ดพรีเมียม เป็ด เป็ดนี่ เป็ดนี่ เออ เท่ดี ขายเป็ด เพราะหิวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็ดเนาะ วงกลม นี่ อย่างนี้นะ นี่เห็นไหม เฮ้ย อันนี้ดีกว่า กดดิ นี่ถ้าแบบนี้ก็สวยเนาะ แค่เอารูปใส่ ดูนะ ดูนะ ไม่ได้ขี้โม้เด้อ นี่ รูปแต่ไปหารูปสวยๆมา เช่นอันนี้ รูปหมูย่างเมืองตรังดีกว่า ไหน เอาโปรโมทเราขายย่างหมูย่างเมืองตรังเลยนี่ ก็แค่นี้ก็เป็นโลโก้อะไรละ หมูย่างเมืองตรัง คนตรังขายอย่างนี้นี่ หมูย่าง แต่ใช่ไหมอ่ะ เหมือนไหม หมูย่างดีกว่า หมูกรอบดีกว่า หมูกรอบนี่ หมูกรอบนี่ หมูกรอบนะนี่ หมูกรอบห้าร้านกิน หมูกรอบมีห้าร้านนะจ๊ะ ดิ หมูกรอบนั่นนี่ เป็นฟอนต์ดีกว่า ฟอนต์ไม่สวย ตัวใหญ่ๆ หมูกรอบ นั่นนี่น้อง นี่เห็นไหม ก็ได้อยู่มันนี่ไง ก็สวยของมันแหละ เออ นี่นะคะเสริมช่างอย่าบูลลี่กัน นี่ก็เป็น เสริมมาสอนวิธีเซฟนะคะทุกคน อ๋อโอ้โอ้ไปด้วยแล้ว นี่ มันจะให้เราเลือกเลยว่าแบบถ้าเราจะแชร์ลิงก์ให้ใครดูนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ มันจะแชร์ได้ทุกคน ถ้ามันส่วนมากมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะแชร์ได้คนเดียว จะสามารถเข้าดูได้คนเดียว นี่มันก็บอกอยู่ นี่ก็เป็นกดตรงนี้ ถ้าเราจะเซฟนะคะ เซฟเป็นนี่ ใช่เราเซฟเป็นนี่เลย นี่ PNG นะคะทุกคน มันจะมีเรื่องหลายอย่างเลย มันจะบอกเราทุกอย่างเลย เซฟปุ๊บ ปุ๊บ นี่ก็รอมาโหลดแป๊บนึง นี่ได้แล้ว กดตรงนี้แล้วก็เปิดไฟล์ดู เห็นไหม ก็นี่ไง ได้แล้ว กดออก กดกากบาทออก ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ